ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการอ่านนิยายเรื่องศึกรบทะลุสวรรค์หรือสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ตอนที่สามร้อยแปดสิบของนิยายชื่อตอนว่า ออกจากอาณาจักรเจียหมา กลุ่มคนหนาแน่นรวมตัวกันที่ประตูเมืองสายตาจำนวนมากที่มีความคาดหวังหรืออยากรู้อยากเห็นถูกล็อกไว้กับคนสองคนที่ยืนอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่า ในช่วงเวลานี้ชื่อของเซียวเหยียนแทบจะทุกคนในอาณาจักรเจียมารู้จักเขา หลายคนเพิ่งเคยได้ยินเกี่ยวกับบุคคลในตำนานผู้กล้าที่จะต่อสู้กับสำนักเมฆหมอกทั้งหมดด้วยความแข็งแกร่งของเขาเอง ใบหน้าทั้งหมดในปัจจุบันเต็มไปด้วยความคาดหวังตอนนี้พวกเขาโชคดีพอที่จะเห็นเขาต่อสู้ด้วยสายตาของพวกเขาเอง พวกเขาอยากรู้ว่าข่าวลือที่กำลังแพร่ระบาดนั้นจริงหรือไม่ ชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีมีกำลังพอที่จะฆ่าระดับกษัตริย์ได้จริงๆหรือ มือของมู่เทียนถูกไขว้ไว้ที่หน้าอกของเขาเหมือนกับเจดีย์เหล็กสีดำ เขายืนเงียบๆแต่ปล่อยพลังปราณที่มีพลังและเข้มงวดออกมาทั้งๆที่ไม่ได้โกรธกดดันผู้คน จนถึงจุดที่ผิวหนังบนศีรษะของพวกเขามึนงง จากพลังฉีที่เขาปล่อยออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าเม้งลี่อย่างเห็นได้ชัด ตามการคาดเดาของเสี่ยวเหยียนชายวัยกลางคนผู้ร่างใหญ่คนนี้อาจถึงจุดสูงสุดของชนชั้นโต้หลิงแล้ว ด้วยอายุของเขาแม้ว่าจะมีความสามารถในการฝึกฝนค่อนข้างดี นี่คือสิ่งที่จะทำให้คนดูดลิ้นของพวกเขา แน่นอนว่าเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาอยู่ในการต่อสู้นองเลือดตลอดทั้งปี การต่อสู้เพื่อชีวิตและความตายในสนามรบเป็นสนามฝึกศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเร่งอัตราการเติบโตได้ มู่เทียนคนปัจจุบันก็จ้องไปที่เสี่ยวเหยียนผู้ซึ่งดึงดาบสีดำขนาดใหญ่ออกมา ด้วยความสนใจอาวุธพิเศษสุดนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของชายหนุ่มคนนี้ไปแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงมีชายหนุ่มบางคนในอาณาจักรเจียมาที่เริ่มใช้อาวุธประเภทนี้ตามเขา แน่นอนด้วยสายตาของมู่เทียนเขาจะไม่คิดว่าผู้ปกครองของผู้ลอกเลียนแบบเหล่านั้น จะสามารถเปรียบเทียบกับผู้ปกครองสีดำที่แปลกประหลาดของเซียวเหยียนได้ นี่เป็นเพราะเมื่อผู้ปกครองปรากฏตัวขึ้นก่อนหน้านี้มู่เทียนรู้สึกว่าร่างกายของเซียวเหยียนจมลงเล็กน้อย เห็นได้ชัดว่าน้ำหนักของผู้ปกครองคนนี้ไม่สามารถประเมินได้ เนื่องจากรองผู้บัญชาการเม้งลี่วางแผนที่จะลงมือเป็นการส่วนตัว เป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเจ้าทุกคนจะต้องฟังข้า ในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของเฉินกุ้ยภาค กฎของข้าคือกฎหมายเมื่อเจ้าแข่งขันในดินแดนของข้า เขาเหลือบมองไปที่เม้งลี่ที่ดึงมีดขนาดใหญ่สีแดงเลือดจากวงแหวนเก็บของของเขาและยิ้ม เท้าของเขาเหยียบพื้นอย่างกระทันหันรอยร้าวสองเส้นเริ่มแผ่ออกจากเท้าของเขาในทันที ในที่สุดมันก็รวมตัวกันเป็นวงกลมขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ววงกลมล้อมรอบเซียวเหยียนไว้ข้างใน โดยบังเอิญจุดแข็งของเจ้าทั้งคู่ไม่ได้อ่อนแอ เกรงว่าท่านจะสร้างความเสียหายให้กับบริเวณโดยรอบซึ่งจะเป็นความลำบากเล็กน้อย ท้ายที่สุดการซ่อมสิ่งของต่างๆก็ต้องใช้เงินไม่น้อยเช่นกัน วงกลมนี้จะเป็นขอบเขตใครก็ตามที่ถูกบังคับให้ออกจากวงการนี้จะกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อย่างไรก็ตามข้าจะเตือนเจ้าทั้งสอง เรื่องก่อนนี้ไม่ใช่การแย่งชิงความเป็นและความตาย ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้จนกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะตาย มิฉะนั้นถ้ารองผู้บัญชาการเม้งลี่ต้องโชคร้ายโดยการกระทำของเซียวเหยียน ข้าจะไปหารองผู้บัญชาการคนอื่นที่ไหน ในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ ฮ่าฮ่า มุมปากของเม้งลี่กระตุกเล็กน้อยเมื่อเขาได้ยินเสียงหัวเราะของมู่เทียนซึ่งซ่อนน้ำเสียงเยาะเย้ย เขารู้ด้วยว่าภายในเจินกุ้ยภาคนี้เขาและมู่เทียนเป็นเหมือนไฟและน้ำที่ไม่สามารถหลอมรวมกันได้ อย่างไรก็ตามเขาคาดไม่ถึงว่ามู่เทียนไม่ไว้หน้าเขาในที่สาธารณะเช่นนี้ เม้งลี่สูดหายใจอย่างเย็นชาสายตาของเขามืดและเย็นเมื่อหันไปหาเซียวเหยียน มีดขนาดใหญ่สีแดงเลือดนกสั่นเล็กน้อยและพลังฉีสีเหลืองเข้มห่อหุ้มไว้อย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นกลิ่นเลือดจางๆก็ไหลออกมาจากใบมีด เมื่อเห็นว่าการยั่วยุของเขาไม่ได้ทำให้เม้งลี่โกรธแม้แต่น้อย มู่เทียนก็ยิ้มราวกับว่าเขาพอใจและกล่าวว่าอย่างไรก็ตามเซียวเหยียนเจ้าไม่ควรประมาท รองผู้บัญชาการเม้งลี่ฝึกดาบชั้นต่ำสัมพันธ์กับพลังฉี ยิ่งไปกว่านั้นเทคนิคพลังฉีมีสังหารเลือดของเขาซึ่งเป็นระดับต่ำของดาบ ก็เป็นสิ่งที่แม้แต่ข้าก็ต้องรับมืออย่างจริงจังเช่นกัน มู่เทียนเจ้ากำลังจะลงน้ำเมื่อได้ยินว่ามู่เทียนเปิดเผยทักษะทั้งหมดของเขา ในเวลาเพียงสองถึงสามประโยคการแสดงออกของเม้งลี่ก็กลายเป็นสีแดงทันที ในขณะที่เขาพูดอย่างโกรธจัด ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรข้าจะไม่พูดอีกมู่เทียนยิ้มและพยักหน้า เขายักไหล่ที่เซียวเหยียนและโบกมือทันทีเขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า เริ่มต้นได้ เซียวเหยียนหายใจเข้าลึกๆเขาจับด้ามของดาบใหญ่สีดำและจดจ่อที่เม้งลี่ที่อยู่ตรงข้ามกับเขา ซึ่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเมื่อเขากำลังจะโจมตี เสียงของเย่าเหลาก็ดังขึ้นจากภายในใจของเขาทันที อนุญาตข้าอย่าเสียเวลาอีกต่อไป ออกจากอาณาจักรเจียมาโดยเร็วที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีก เข้าใจแล้วอาจารย์ เซียวเหยียนยักไหล่อย่างช่วยไม่ได้เขาทำได้เพียงลืมความคิดที่จะใช้โอกาสที่จะลองใช้ การเปลี่ยนแปลงอันลึกลับของสกายไฟสาม ภายใต้สายตาแปลกๆของผู้คนรอบตัวเขาเขาค่อยๆหลับตาลง ฮ่าฮ่าเป็นคนที่หยิ่งผยองมาก เมื่อเขาเห็นท่าทางของเซียวเหยียนเม้งลี่ก็โกรธทันที เมื่อพิจารณาจากสถานะของเขาแล้วเมื่อใดที่เขาเคยถูกดูหมิ่นในลักษณะเช่นนี้ ในขณะนั้นทรายสีเหลืองเริ่มซัดไปทั่วประตูเมือง การปรากฏตัวที่ดุร้ายที่โผล่ขึ้นมาจากภายในทรายสีเหลือง ทำให้ทหารรับจ้างที่อยู่รอบๆที่กำลังเฝ้าสังเกตอยู่รีบถอยกลับไปสองสามก้าว ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความอิจฉาในทันทีชั้นโตดหลิงนี่เป็นระดับที่ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนสามารถฝันถึงได้ ทรายสีเหลืองค่อยๆหายไปและเม้งลี่ซึ่งร่างกายทั้งหมดถูกห่อด้วยชุดเกราะโตชีสีเหลืองปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคน ภาพใบมีดคมพุ่งออกมาจากมีดขนาดใหญ่สีเลือดในมือของเขาทิ้งรอยแผลเป็นลึกลงไปที่พื้น มีดเปื้อนเลือดในมือของเขาถูกพลังฉีชุบและสว่างขึ้นเรื่อยๆดวงตาของเม้งลี่จ้องไปที่เสี่ยวเหยียนที่หลับตา ร่างกายของเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จู่ๆเสียงร้องที่เข้มงวดก็ดังขึ้นและทำลายบรรยากาศที่เงียบสงบโดยรอบ เท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นและร่างกายของเขาเหมือนลูกปืนใหญ่ซึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเสี่ยวเหยียนในชั่วพริบตา มีดเปื้อนเลือดในมือของเขาถือรัศมีการฆ่าที่แม่นยำและเต็มไปด้วยเลือด ขณะที่มันเจาะลงไปด้านล่างราวกับว่าเขากำลังแยกพื้น เทคนิคพลังฉีมีดเปื้อนเลือดของเพื่อนคนนี้เข้าใกล้จุดสุดยอดมากขึ้นเรื่อยๆตัดสินจากพลังแล้วพลังโตดหลิงสี่ดาวธรรมดาก็ยังรับมือได้ยาก มู่เทียนไม่สามารถต้านทานการขมวดคิ้วเล็กน้อย ในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดของมีดที่กดลงไป สายตาของเขาหันไปทางเสี่ยวเหยียนซึ่งดวงตายังคงปิดราวกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย เขาหายใจเบาๆชายผู้นี้กำลังทำอะไรจากการสังเกตของข้า ลมหายใจของเขาดูเหมือนจะอยู่ใกล้ๆกับพลังฉีระดับเซียนเท่านั้น อย่าบอกนะว่านี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา เซียวเหยียนค่อยๆลืมตาขึ้นพร้อมกับเสียงลมที่แหลมคมทำให้ปรากฏอยู่เหนือศีรษะของเขา ทันใดนั้นเปลวไฟสีเขียวและสีขาวก็ลุกโชนขึ้นอย่างน่าประหลาดและส่องประกายในดวงตาสีดำของเขา ใบหน้าของเม้งลี่ซึ่งเต็มไปด้วยเจตนาฆ่ากลายเป็นหมองคล้ำเมื่อจ้องมองไปที่ดวงตาคู่แปลกๆของเซียวเหยียน อย่างไรก็ตามมีดเปื้อนเลือดในมือของเขาไม่มีความลังเลใจใดๆเมื่อมันเจาะเข้าที่หัวของเซียวเหยียนอย่างดุร้ายเสียงดังราว มือของเซียวเหยียนถูกยกขึ้นอย่างอ่อนโยนทันใดนั้นดาบใหญ่สีดำตัวใหญ่ ก็ขยับขึ้นไปและชนกับมีดเปื้อนเลือดซึ่งมีกำลังดุร้าย ทันใดนั้นประกายไฟก็พุ่งออกมาและคลื่นพลังงานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็ปล่อยออกมาจากจุดที่อาวุธทั้งสองสัมผัสกันยกคลื่นทรายสีเหลืองขึ้นจากพื้น เซียวเหยียนถือดาบใหญ่สีดำด้วยมือข้างหนึ่งในขณะที่มีดเปื้อนเลือดของเม้งลี่ถูกกดลงบนร่างของผู้ปกครองอย่างแน่นหนา อย่างไรก็ตามไม่ว่าใบหน้าของเม้งลี่จะแดงก่ำเพียงใดและเขาเสริมกำลังมากแค่ไหน แต่อีกฝ่ายก็ดูเหมือนจะแข็งขึ้นกลางอากาศและไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าแดงก่ำของเม้งลี่ที่หายใจเร็วเกือบจะสุดโต่งเกินไป เมื่อเทียบกับใบหน้าที่สงบของเซียวเหยียนซึ่งการหายใจไม่ได้มีความโกลาหลแม้แต่น้อย ช่างแข็งแกร่งอะไรเช่นนี้ ดูเหมือนว่าจะพุ่งออกมาจากภายในร่างกายของเขาในทันใด วิธีการของเซียวเหยียนเพื่อซ่อนความแข็งแกร่งของเขานั้นพิเศษมาก แค่มองไปที่พลังฉีของเขาใครๆก็มองว่าเขาเป็นระดับเซียนเท่านั้น คิ้วของมู่เทียนกระตุกโดยไม่ตั้งใจเมื่อเขาเห็นเซียวเหยียนที่เงียบสงบ และเป็นระเบียบในขณะที่เขายกย่อง ทหารรับจ้างและทหารที่อยู่รายรอบประตูเมืองค่อนข้างตกตะลึง เมื่อเห็นเซียวเหยียนปิดกั้นการโจมตีที่ดุร้ายของเม้งลี่ด้วยการสกัดกั้นอย่างไม่ระมัดระวัง เป็นที่ทราบกันดีว่าความแข็งแกร่งของเม้งลี่อาจไม่ถือว่าสูงสุดในเจิ้นกุ้ยภาค แต่ถือได้ว่าอยู่ในห้าอันดับแรก โดยปกติเมื่อเขาพบกับโจรมีดเปื้อนเลือดนั้นจะตัดหัวโจรที่เย่อหยิ่ง และเผด็จการจำนวนหนึ่งโดยไม่ทราบจำนวน อย่างไรก็ตามวันนี้มีดเปื้อนเลือดซึ่งไม่เคยเสียเปรียบมาก่อน แท้จริงแล้วถูกชายหนุ่มคนหนึ่งขวางไว้อย่างง่ายดาย หลงทางด้วยความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยนี้เจ้ายังต้องการออกมาแสดงความบกพร่องอีกหรือ เซียวเหยียนค่อยๆเงยหัวขึ้นเปลวเพลิงสีต่างกันสองดวงค่อยๆร่ายรำอยู่ในดวงตาของเขา รอยยิ้มเย็นเยียบผุดขึ้นจากมุมปาก มือขวาของเขาขยับราวกับว่ากำลังเดินผ่านดอกไม้เพื่อเด็ดใบไม้ขณะที่มันกดไปที่หน้าอกของเมงลี่ ในลักษณะเหมือนสายฟ้า ฝ่ามือของเขาม้วนงอเล็กน้อยและจู่ๆก็มีแรงถมน้ำลายออกมา หน้าอกของเม้งลี่รู้สึกเหมือนถูกทุบด้วยหินห้าร้อยกิโลกรัม เขากระอักเลือดสดเต็มปากออกมาทันทีขณะที่ร่างของเขาบินถอยหลัง ในที่สุดเขาก็กระแทกกำแพงเมืองอย่างแรง หลังจากนี้เขาก็ทรุดตัวลงภายใต้สายตาที่หม่นหมองของทุกคน ทันใดนั้นเขาก็พ่นเลือดสดออกมาอีกคำหนึ่งร่างกายของเขาขดตัว กรอบพลังฉีบนร่างกายของเขาแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวของเซียวเหยียน มือของเม้งลี่เช็ดคราบเลือดจากมุมปากของเขาใบหน้าของเขามีการแสดงออกที่เจ็บปวดและขมขื่นของการไม่เชื่อ ท่านผู้นำนิกายเฒ่าก็ได้กล่าวแล้วว่าความแข็งแกร่งของเพื่อนคนนี้ลดลงอย่างมาก ทำไมเขาถึงยังแข็งแกร่งมากนัก ทุกคนที่ประตูเมืองตกอยู่ในความเงียบขณะที่พวกเขาจ้องมองเมงลี่ ซึ่งถูกโจมตีออกจากขอบเขตวงกลมด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ผ่านไปนานก่อนที่จะมีคนครางเบาๆคนที่แข็งแกร่งของระดับพลังฉีจบลงด้วยการสูญเสียและอาเจียนเลือดโดยตรง หลังจากการแลกเปลี่ยนเพียงครั้งเดียวชายหนุ่มผู้นี้ซึ่งไม่ปรากฏว่าอายุ ยี่สิบ ปีนี้ช่างน่ากลัวจริงๆในขณะนี้ผู้คนเหล่านั้นซึ่งเดิมทีหัวใจถูกล่อใจโดยรางวัลอันเอื้อเฟื้อสำหรับการจับกุมเซียวเหยียน หมดความหวังที่จะทำเช่นนั้นในทันทีเมื่อเห็นวิธีการชั่วร้ายของเซียวเหยียนก่อนหน้านี้ เป็นไปได้ว่าข่าวลือที่เขาฆ่าผู้เฒ่าหวินเหลิงเป็นเรื่องจริง ผู้ที่สามารถฆ่าคนที่แข็งแกร่งของระดับกษัตริย์ แม้ว่ากลุ่มทหารรับจ้างเหล่านี้จะรวมพลังทั้งหมดเข้าด้วยกัน แต่ก็มีแนวโน้มว่ามันจะไม่เพียงพอที่จะรับมือกับการเหวี่ยงดาบสีดำของเขาเพียงครั้งเดียว ฮ่าฮ่าเขาแข็งแกร่งมากจริงๆไม่น่าแปลกใจที่หัวหน้าเผ่าส่งจดหมายมาบอกให้ข้าใช้โอกาสในการขายความโปรดปรานให้กับเซียวเหยียน หากมีโอกาสทำเช่นนั้นความแข็งแกร่งนี้คุ้มราคามากจริงๆมู่เทียนหายใจออกอย่างช้าๆเขามองดูเซียวเหยียนที่ยืนนิ่งหลังจากถอนฝ่ามือและไม่สามารถต้านทานการหายใจในใจได้ เซียวเหยียนหันศีรษะและเปลวไฟสีเขียวและสีขาวในดวงตาของเขาหายไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาควบคุมร่างกายได้ทันใดนั้นเสียงของเย่าเหลาก็ดังขึ้นจากหัวใจของเซียวเหยียน ออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดอย่ารอช้าอีกต่อไป เซียวเหยียนเริ่มตกใจเมื่อได้ยินเสียงของเย่าเหลาใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที โดยไม่ตั้งใจและหัวใจของเขาก็เต้นเร็วในทันใด จากคำพูดของเย่าเหลาเขาสามารถแยกแยะความตื่นตระหนกเล็กน้อยได้หรือไม่ คอของเซียวเหยียนม้วนเล็กน้อยเงินบางๆก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของเขา ความคิดในหัวใจของเขาหมุนอย่างรวดเร็วย้อนกลับไปเมื่อต้องเผชิญกับพลังฉีบรรพบุรุษหยุนซาน เย่าเหลาก็ไม่ได้กลัวแม้แต่น้อยเหตุใดเขาจึงแสดงอารมณ์เช่นนั้นภายในใจของข้าในตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้น ปากของเซียวเหยียนก็รู้สึกแห้งเล็กน้อยเขาไม่กล้าถามอะไรต่อ ดาบสีดำหนักในมือของเขาถูกเก็บไว้ในวงแหวนเก็บของอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขาหันไปทางมู่เทียนและถามว่า หัวหน้าผู้บัญชาการมู่เทียนข้าขอทราบได้ไหมว่าข้าจะออกไปตอนนี้ได้ไหม ฮ่าฮ่า แน่นอน ข้าได้กล่าวไปแล้วว่าตราบเท่าที่เจ้าสามารถเอาชนะเม้งลี่ได้เจ้าจะได้รับอนุญาตให้เข้าและออกจากเจนกุ้ยพาด มู่เทียนหัวเราะออกมาดังๆขอบใจเจ้ามาก เซียวเหยียนหัวเราะเบาๆทันทีที่เขาเดินตรงไปยังเมืองในขณะที่มีคนหลายร้อยคนรอบตัวเขาเฝ้าดูอยู่ เมื่อเขากำลังจะเข้าไปในอุโมงค์ที่มืดมิดฝีเท้าของเขาก็หยุดกระทันหัน เป็นจุดสนใจของสถานที่แห่งนี้ในขณะนี้เสียงกระซิบรอบตัวเขาเงียบไปทันที เมื่อเซียวเหยียนหยุดฝีเท้าของเขาสายตาเร่าร้อนมากมายจ้องไปที่ร่างผอมบางของชายหนุ่ม ในตาของสตรีบางคนถึงกับมีความเคารพบูชาซึ่งทำให้ผู้คนพูดไม่ออก ผู้บัญชาการมู่เทียนข้าจะตอบแทนความโปรดปรานนี้ให้กับมู่จานในอนาคต เซียวเหยียนเอียงศีรษะไปทางมู่เทียนที่ตกตะลึงเล็กน้อยและพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น มู่เทียนว่างเปล่าสักครู่ก่อนที่จะยิ้มเขามีความอุ่นใจจริงๆเมื่อได้สนทนากับคนฉลาด นอกจากนี้รองผู้บัญชาการเมงลี่ สายตาของเซียวเหยียนหันไปทางใบหน้าสีแดงสดของเมงลี่ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเมงล่า สายตาของเซียวเหยียนก็ค่อยๆกวาดไปทั่วไม่กี่ร้อยคนที่ประตูเมือง เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะหันกลับมาทันทีร่างของเขาหายเข้าไปในความมืดอย่างสงบ เป็นอิสระและง่ายดายทว่าเสียงแผ่วเบาของเขาถูกเปล่งออกมาอย่างเงียบๆช่วยข้าแจ้งหยุนซานภายในสองปีหรือไม่เกินห้าปี ข้าเซียวเหยียนจะกลับมาแน่นอน เมื่อถึงเวลานั้นก็บอกให้เขาล้างคอของเขา ข้าเซียวเหยียนจะปลิดชีพเขาด้วยตัวเองเพื่อยุติความแค้นในวันนี้ เมื่อทุกคนที่ประตูเมืองได้ยินเสียงแผ่วเบาที่ค่อยๆเล็ดลอดออกมา แม้แต่ใบหน้าของมู่เทียนก็กลับไร้ความรู้สึกโดยไม่ได้ตั้งใจ ขอให้พลังฉีระดับบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งล้างคอของเขาอย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มคนนี้น่าจะเป็นบุคคลแรกที่มีความภาคภูมิใจและความมั่นใจเช่นนี้ในอาณาจักรเจียมา จบแล้วนะครับสำหรับตอนที่สามร้อยแปดสิบของนิยาย ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ